สวัสดีครับชาวราศีกรกฎที่รัก ราศีที่มีหัวใจเป็นเสมือนทะเลพร้อมล่องเรือตามคลื่นอารมณ์ไปทุกทิศทางแต่คราวนี้มีอะไรบางอย่างที่อาจทำให้เรือของคุณชนกระแสน้ำแรงและนี่คือสิ่งที่คุณควรรู้เพื่อหลบหลีกอันตราย การเงิน หากคุณกำลังมองหารายได้เพิ่มเติมอาจต้องใช้พลังงานมากกว่าปกติและระวังการยืมให้หรือค้ำประกันให้ญาติสนิทหรือเพื่อนอาจเป็นการสูญเสียเงินและความสัมพันธ์วันที่ 20-21 เป็นวันที่ควรระมัดระวังเป็นพิเศษ การงาน การสื่อสารอาจไม่ราบรื่นการขอความช่วยเหลืออาจถูกปฏิเสธและนี่คือสิ่งที่คุณอาจพลาดการไม่สามารถดึงดูดพนักงานด้วยสิ่งกระตุ้นใจอาจทำให้พวกเขาลาออกนักบริหารควรใส่ใจประเด็นนี้อย่างจริงจัง ความรัก โลกออนไลน์เปิดโอกาสให้คนโสดพบรักแต่หากคู่รักเป็นชาวต่างชาติหรือเป็นเพศทางเลือกควรเตรียมใจสำหรับความแตกต่างทางวัฒนธรรมหรือความคิดเห็นซึ่งอาจทำให้ความสัมพันธ์สิ้นสุดลงอย่างรวดเร็วสำหรับคนมีคู่การ ตามใจเธอ อาจเป็นวิธีที่ดีที่สุดในการรักษาความสัมพันธ์ ครอบครัว คำพูดที่รุนแรงหรือก้าวร้าวอาจทำให้เกิดข้อขัดแย้งในครอบครัวและนี่คือสิ่งที่คุณอาจไม่คาดคิด ความขัดแย้งเล็กๆอาจกลายเป็นเรื่องใหญ่ที่ไม่สามารถแก้ไขได้ สุขภาพ อารมณ์ที่ไม่มั่นคงและการบริโภคอาหารที่ไม่เหมาะสมอาจส่งผลต่อสุขภาพวันที่ 29-30 เป็นวันที่ควรใส่ใจสุขภาพมากขึ้น คำแนะนำพิเศษจนถึงเดือนมิถุนายน 2570 ดาวเสาร์ดาวที่เกี่ยวข้องกับชะตากรรมและความสัมพันธ์จะอยู่ในเขตราศีมีนซึ่งนี่คือสิ่งที่น่าสนใจ นี่เป็นเวลาที่เหมาะสำหรับการศึกษาและการตื่นรู้เพื่อหาความจริงและทางสว่างในชีวิตอย่าพลาดโอกาสนี้และคุณคิดอย่างไรเกี่ยวกับการที่ดาวเสาร์อาจส่งผลต่อชีวิตคุณ ขอให้แสดงความคิดเห็นลงไปใต้คอมเมนต์เลย